สุนันตุ ธัมมัสสนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสนกาโลอาจารย์ขออนุญาตนับ1 ถึง 3แล้วก็ชัยโยพร้อมๆกันตอนโปรยนะครับโปรยสูงๆนะครับ ทุกท่านนะครับ1 2 3ใช่โย ใช่โย ใช่โย
ผมพี่นัทกับไทย
ทุกคนก็แบบว่าบอกเลยว่าเต็มที่ใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับแม่
นี่เป็นแม่แล้ว ทุกคนเต็มที่แล้ววันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีของพวกเรานะคะรับรองเลยว่าละครของเราเนี่ยนะคะซีรีส์ของเราจะต้องปังๆแน่นอนนี่
แบบปังปุริเย่
ปังปุริเย่แน่นอนค่ะ
พี่กาวนี่ถือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งของเด็กๆเลยไหมคะในกองถ่าย
เรียกได้ว่าเป็นผู้นำ <laughs> ก็เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะว่าอายุเยอะสุดนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นลูกๆเลยนะคะน้องๆทุกคนก็น่ารักมากๆเลยนะคะก็ตั้งใจทำงานจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับแม่
จริงครับ
ที่สุดครับ
ตั้งใจทำงานแล้วก็ไฟแรงแล้วก็น่ารักจริงๆค่ะแล้วก็ทุกคนมีความสามารถจริง
อ่ะ present ละกันแต่ละคู่หน่อยเริ่มจากคู่ของนัทกับทายก่อนเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
นิลันดอนอ่ะ present หน่อยลูก
ครับ ครับทำไมผมถือแล้วกันนะครับ ครับก็ นี่เป็นดอนนะครับนี่เป็นนิรันดอนนะฮะก็ คู่ของเราก็เป็นคู่ที่มีเรื่องราวของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวนะฮะแล้วก็ มีเรื่องดราม่าด้วย
ใช่
ใช่แล้วก็
ดราม่าเหรอเรื่องเนี้ย
ดราม่าดราม่าแม่ดราม่าด้วย
ร้องไห้ทั้งเรื่องครับ
คนที่ดราม่าที่สุดคือแม่นะฮะที่ต้องไปดูในเรื่องนะฮะ
แล้วเป็นไงคู่หนูเป็นไง
ก็คือในเรื่องเนี่ยคู่เราจะเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบกันด้วยข้อเหมือนกับเป็นข้อตกลงของครอบครัวที่มันแบบว่ามีคอนฟ lict ทำให้เราไม่ถูกกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยที่มารู้สึกดีต่อกันเพราะว่า ตัวของนิรันดร์ในเรื่องเนี่ยคือเขาเป็นคนดีมากๆเลยแบบ
ใช่ครับ
เหมือนตัวดอนก็แพ้ความดีของเขาเลยประมาณนี้
แค่ในเรื่องอะพี่
ตัวจริงไม่ค่อยดี
ไม่ได้
ตัวจริงดีหมดเลยฮะแต่ชอบมาสายนิดนึงครับ ออกได้ไหมอันนี้คัดนะอันนี้คัดอันนี้คัด ตัวนิรันดร์ตัวนิรันดร์เป็นอะไรสดอยู่ คัดไม่ทันแล้ว
ครับผม
ตัวนิรันดร์
ครับตัวนิรันดร์ก็อย่างที่พี่นัทบอกครับว่าเรื่องเราก็จะมีเรื่องราวกันและกันนะครับแล้วก็ส่วนมากผมก็จะเป็น บุคลิกที่แบบว่าเป็นคนมีเหตุผลคนดีอะไรครับผู้ถูกกระทำมากกว่าส่วนมากพี่นัทก็จะมาสายอารมณ์ใส่ผมอะไรครับแต่ด้วยความที่แบบเราเป็นคนดีเราก็ต้องแบบ ต้องแบบใช้คำประนีประนอมในการพูดคุยครับก็จะประมาณนี้ครับผมรอติดตามในเรื่องครับว่ามันมีอะไรแบบน่าค้นหาอีกเยอะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับกลับไปอีกคู่หนึ่งเลยค่ะเป็น
อีกคู่หนึ่ง
ที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันสำหรับเป็นคู่หญิงๆเนาะในเรื่องนิต้า
ค่ะด้านคันค่ะรับบทเป็นปันค่ะในนิรันดร ค่ะปังปอนสุชยาค่ะรับบทเป็นมินค่ะ ก็คู่ของเรานะคะก็เป็นคู่ของเพื่อนค่ะมาจากเพื่อนสนิทพวกเรามีกันเพื่อนสนิท
สาม
คนแก๊งนิรันดร์ปันมินค่ะเพื่อนสนิท
ใช่เป็นแก๊งสามสาวนี่อีกหนึ่งสาว
ผมยาวมากครับ
ใช่ค่ะก็เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนค่ะ เริ่มจากเพื่อน
แล้วจบที่
ต้องไปติดตาม แนะนำตัวเองนะคะน้องใหม่
อ๋อค่ะก็เป็นเรื่องแรกของปอนนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนให้ไปติดตามชมนิลันดอนด้วยนะคะ
เดี๋ยวพูดดังๆหน่อยนะคะลูก
อ๋อ
เขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหมคะ
ไม่เป็น
อ๋อ ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ปอนทำอย่างนี้เลย ยืน
ค่ะก็ฝากติดตามชมนิลันดอนด้วยนะคะ ก็รับบทเป็นมินก็เป็นน้องใหม่ของ พี่ๆเขาทุกคนค่ะ ก็ตั้งใจแล้วก็ทำเต็มที่ค่ะ
อีกสองคนของค่ะรับบทเป็นอะไรยังไงครับลูกแนะนำตัวเองเลย
สวัสดีครับผมต้นน้ำเปี่ยมชนครับ รับบทเป็นเพื่อนของ พี่ๆเขาละกัน ซึ่งเราก็จะมาเป็นส่วนเติมเต็มให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไม่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับผม ครับ อย่างนั้นเลย
สวัสดีครับนาโต้คนกระหลัดครับ ก็ รับบทเป็น หมูแฮมครับ เป็นน้องๆในทีมงานของพี่
ในออฟฟิศเราเนี่ยแหละ
เป็นแก๊ง
ใช่
ป่วน
ก็อยากให้เราติดตามว่าออฟฟิศของเราเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างมีความสนุกอะไรที่กำลังจะตามมาในออฟฟิศของเราครับ
โอเคค่ะอ่ะกระโดดข้ามที่ฝั่งนี้ค่ะ
ครับผม
อันนี้รับบทเป็นอะไรครับอ๋อไปแล้วไปแล้ว เอาไปแล้วใช่ไหมไปแล้ว
ลูกในเรื่อง
ครับผมบีมภูมิพัฒน์นะครับรับบทเป็นอเล็กซ์ครับเป็นลูกของแม่ลินดานะครับแม่
ค่ะใช่
เอาอันนี้เลยเหรอ อ๋อครับก็สวัสดีครับพีพีรวิทย์นะครับรับบทเป็นพระสินครับก็ตัวพระสินเนี่ยจะแอบชอบนิรันดร์มาก่อนตามจีบเขามาเป็นปีแล้วแต่ว่าเขาไม่เอาสักที สุดท้ายแล้วเราไม่ใช่สำหรับเขาเราก็เลยต้องตามหาคนที่เราใช่สำหรับเขาก็คือเป็นอเล็กแต่ว่าอยากให้ดูพัฒนาการของตัวละครละกันว่าทำไมจากที่เราชอบพี่นิรันดร์มาเป็นปีเนี่ยถึงได้เปลี่ยนมาอาจจะลงเอยกับคนนี้ได้ยังไงก็อยากให้ติดตามในนิรันดรด้วยครับ
ด้วยความที่อเล็กซ์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กๆเนาะเหมือนกับเราเป็นเหมือนที่น่ารักน่าเอ็นดูของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย
พี่นัน
ครับก็อยากจะให้ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ
ครับ
สองสาวครับ
ค่ะอุ่นไออุ่นนะคะรับบทเป็นอุ่นค่ะ ก็พูดสั้นๆว่าเป็นตัวป่วนของเรื่องนี้แล้วกันค่ะส่วนป่วนใครแล้วก็ป่วนยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบัวสีทองนะคะ รับบทเป็นวิกตอเรียนะคะเป็นเพื่อนดอนค่ะ
เป็น
อ่ะเรื่องนี้ค่ะพี่อ๋อมค่ะเห็นบอกว่าจะมีนักแสดงบางส่วนต้องบินไปถ่ายทำต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ก็พวกเราจะบินไปถ่ายทำที่ต่างประเทศกันนะคะ ก็จะเป็นที่เกาหลี
ครับ
นะคะ ก็เร็วๆนี้ หลังจากที่พวกเราไม่ได้ไปไหนกัน เพราะว่าเราติดโควิด
อ๋อ
ถูกไหมถูกไหมอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือพวกเราก็จะได้แบบว่าเดินทางไปต่างประเทศกันแล้วนะคะก็จะไปหาวิวสวยๆ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าแบบอากาศเย็นๆนะคะ มาฝากแฟนๆซีรี่ย์ นิลันดอนกันค่ะ
ครับ
นะคะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะฝากซีรีส์ไปเลยค่ะพี่อ๋อมค่ะแบบว่าช่องทางอะไรต่างๆ จะติดตามชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การแบบเนื้อเรื่องเนาะอันนี้ค่อนข้างแปลกใหม่มีหลายคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ๋อมค่ะ
ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนิรันดรนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่เป็นซีรีส์วายธรรมดานะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพอเราได้อ่านบทแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยนะ คืออันนี้เราเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าพอคำว่าซีรีส์วายเนี่ยหลาย ๆ คนยังคิดว่าเป็นซีรีส์วายที่แบบว่าเอ้ยเป็นกุ๊กกิ๊กน่ารักแบบเด็ก ๆ เหมือนที่ผ่านๆมาหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่ใช่นะคะ เรื่องนี้จะมีแฝงความดราม่านะคะ แฝงความเข้มข้น แฝงเรื่องราวสาระและความบันเทิงเยอะแยะมากมาย แต่รับรองเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ ทุก EP ต้องติดตามชมนะคะพลาดไม่ได้แม้แต่ EP เดียว และที่สำคัญเลยนะ วิวสวยนักแสดงเก่งทุกคนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซีรี่ย์ นิลันดอนนะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ